สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่น้องแก้มก็จะมาปล่อยหมูออกจากคอกเพื่อจะย้ายไปอยู่คอกใหม่นะคะ นี่ค่ะ มาปล่อยแล้ว
โตนเลย โตนเลย โดด โดด
กินบักหอยเด้อค่ะ นะคะ แบบแซ่บๆ เลย งมบักหอยกินได้ค่ะ ยำกรอบๆ เลย
หาหยัง หาหยัง เอาหอยติ ปาด
เต็มปาก
ลุดขึ้นมา ลุดขึ้นมาเร็ว ลุดขึ้นมา เออ โอ้ คือสิสบายแฮงเนาะ ม่วนคัก โอ้ ได้ออกคอกม่วนคัก แต่ละตัวนี่ เอา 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 เออ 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 โอ้ย เย็นสบาย คลายร้อน เย็นสบายคลายร้อน ไปเข้าคอกบัด ไปเข้าคอก ไปเข้าคอก เข้าคอกเร็ว เข้าคอก เข้าคอก